สวัสดีครับ พบกับฟิสิกส์ง่ายๆ สไตล์ครูชิง ในบทนำนะครับ EP 1 ท่องคำอุปสรรค ไปชมกันเลย
มาดูคำอุปสรรคนะครับคำอุปสรรคคืออะไร ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อน ถ้าประโยคบอกว่าแรง 300 กิโลนิวตัน เราจะแยกเป็นส่วนดังนี้นะครับ แรงเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่าตัว F คือปริมาณนั่นเอง ปริมาณมีหลายอย่างนะครับ เช่นแรงความเร็วเวลา ส่วน 300 เป็นตัวเลขนะครับ ถ้าตัวเลขเยอะๆ หรือว่าเป็นจุดทศนิยม สามารถเขียนในเลขสัญกรณ์ได้ ส่วนหน่วยจะเห็นว่าเป็นกิโลนิวตันจริงๆอ่ะ หน่วยจริงๆมันคือตัวข้างหลังนะครับ ก็คือนิวตันแทนด้วยตัว N ใหญ่เป็นหน่วย ส่วนข้างหน้าคือกิโล กิโลจะเป็นตัวเลขนะครับ เป็น 10 ยกกำลัง เขาเรียกว่าคำอุปสรรค เขียนแทนด้วยภาษาอังกฤษหรือตัวกรีกก็ได้ เรามาดูกันว่าคำอุปสรรคมีกี่ตัวนะครับ อย่างเช่นกิโลนิวตัน มิลลินิวตัน เซนตินิวตัน ตรงนี้นะครับคำอุปสรรคก็คือสัญลักษณ์แทนอักษรด้วย 10 ยกกำลัง n 10 ยกกำลัง n ก็คืออย่างเช่น 10 ยกกำลัง 2 หมายถึง 10 คูณกัน 2 ครั้งก็คือ 100 นั่นเอง ตัวแรกนะครับ ex 10 กำลัง 18 นะครับ ก็คือ 1 แล้วก็เติม 0 18 ตัว x p penta 10 กำลัง 15 นะครับ ต่อไปเราจะโฟกัสที่เลขข้างบนนะครับ t เทระ 12 นะครับ ให้เข้าใจว่ามันคือ 10กำลัง 12 นั่นแหละ ครูพูดสั้นๆ G จิกะ 9 M เมกะ 6 K กิโล 3 H เฮกโต 2 DA เดคา 1 อันนี้คือส่วนที่เป็นบวกนะครับ จะสังเกตว่าจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ยกเว้นตั้งแต่กิโลเฮกโตเดคานะครับ จะเป็นตัวเล็ก ทีนี้มาดูกำลังลบบ้าง เดซิ 10 กำลังลบ 1 ลบ 1 คืออะไรครับ หมายถึงคำว่าลบก็คือ1ส่วน10กำลัง 1 นั่นเอง ก็คือ1ส่วน10 ถ้า 10กำลังลบ 2 ก็คือ1ส่วน10กำลัง 2 หรือ1ส่วน100นะครับ เดซิ 10กำลังลบ 1 เซนติลบ 2 มิลลิลบ 3 ไมโครลบ 6 นาโนลบ 9 นาโนเขียนด้วยตัวนิวนะครับ ตัว N หางหลังยาวเป็นตัวอักษรกรีก ไมโครก็เป็นตัวมิวนะครับ เป็นตัวกรีกตัวเล็กอ่านว่าตัวมิวนะครับ ไมโครลบ 6 นิวนาโนลบ 9 P พิโกลบ 12 F เฟมโตลบ 15 A อัตโตลบ 18 จะสังเกตว่าเป็นตัวเลขหมดเลยนะครับ เดี๋ยวที่นี้เรามาดูวิธีการจำไปพร้อมกันเลยนะครับ E x 58 18 ก็คือ 18 18 แปลว่า 18 P penta penta 15 15 คือแพนทีนแชมพู 15 บาท T เทระ12 12 ก็คือ 12 12 แปลว่า 12 G จิกะ 9 9 ก 9 นะครับ G ก็คือกไก่ก 9 เอา4ตัวนี้ก่อนนะ ให้นักเรียน หลับตานะครับ หรือ จำให้ได้ตามนี้ ให้เวลา10วินะครับ เวลาท่องนึกก็นึกอย่างนี้ E x 18 P เพนตะ15 T เทระ12 G จิกกะ9นะครับนึกถึงการคล้องจองการโยงกันตะกี้ แล้วเราสามารถที่จะย้อนกลับได้ด้วยเช่น18คืออะไร18 18อ๋อ x 15อะไร15เพนทีน15บาทอ๋อเพนตะ12 12คืออะไร12 12ก็คือเทระ9 9คืออะไร G 9จิกะ จะสังเกตว่าลงท้ายด้วยสระทั้งนั้นนะครับ ต่อไปตัวเมกะเมกะก็ตัวใหญ่ลงท้ายด้วยสระอะ M ใหญ่เมกะ10กำลัง6 6ก็คือล้านนะครับ1แล้วก็0 6ตัวหมายถึง1ล้านนั่นเอง1ล้านก็คือเศรษฐีเงินล้านมิลเลนเนียมจะเห็นว่าเป็นตัว M ใหญ่นะครับเมกะกิโล3 K เล็ก K เล็กก็คล้ายกับเลข3นะครับพลิกซ้ายไปขวางองอคล้ายเลข3 H เล็กเฮกโต2เฮกโตตัว H นะครับงองอคล้ายเลข2 DA เดคา1 10กำลัง1ก็คือ10 DA 1 1ก็คือเลข1นะครับตัว DA ข้างล่างจะเป็นฐานเหมือนเลข1เหมือน คนยืนแท่นได้เลข1รางวัลนะ เอาทวน4ตัวหลังนะครับ เมกะ6กิโล3เฮกโต2เดคา1แล้วคิดกลับกันนะครับนึกภาพโยงไปด้วยนะ6อะไร6เมกะ3 3อะไร3กิโล2 2เฮกโต1 1เดคาให้เวลาท่อง10วิครับ ทีนี้เรามาทวนทั้ง8ตัวนะครับ ท่องไปตามเลยนะครับ E X 18 P เพนตะ15 T เทระ12 G จิกะ9 M เมกะ6 K กิโล3 H เฮกโต2 DA เดคา1จะสังเกตว่ามันห่างกันทีละ3นะครับ18ลดมา3เหลือ15ลดมา3เหลือ12ลดมา3เหลือ9ทีนี้ก็คิดกลับกัน18 x 15เพนตะ12เทระ9จิกะ6เมกะ3กิโล2เฮกโตและ1เดคาให้เวลาทวน10วิครับ ต่อไปมาดูกำลังที่เป็นลบบ้างนะครับ d เดซิลบ1 d เดซิลบ1คล้ายๆกับลบ1ครับตัว d เล็กแยกออกมา คือลบ1ดังรูปนะครับ c เซนติเซนติเสียงซอซอ2ก็คือลบ2สังเกตว่าตัวเล็กเนี่ย จะเป็นตัวลบหมดเลยกำลังลบหมดเลยเซนติลบ2หรือตัว c เล็กก็คล้ายกับเลข2งองอแบบนี้ก็ได้ M มิลลิมิลลิลบ3ครับ ตัว M ทะแยงตั้ง แล้วก็กลายเป็นเลขลบ3ไมโครมิวไมโครลบ6นะครับ ตัวมิวก็คล้ายกับเลข 6 ต่อหัวแล้วตะแคงกลายเป็นเลข 6 ครับ นิวนาโนลบ9นาโนนี่ง่ายเลยนา nine nine แปลว่า 9 ครับ P พิโกลบ12ลบ12 ตัว P แยกออกไปเป็นเลข 12 ตามรูปนะครับ F แฟมโตลบ15 15 ง่ายมากเลยแฟมโตก็ 15 15 แปลว่า 15 A อัตโตอัตโตลบ18 ก็ 18 นะครับ เสียงอเหมือนกัน 18 ก็คือลบ18 ทีนี้เรามาท่องทีละ 4 ตัวนะครับเดซี่ก่อนนะนึกภาพโยงไปด้วยนะครับ D เดซี่ลบ1 C เซนติลบ2 M มิลลิลบ3มิวไมโครลบ6แล้วก็กลับกันนะครับลบ1 D เดซี่ลบ2เซนติลบ3มิลลิลบ6ไมโครให้เวลา 10 วิ มาดู 4 ตัวหลังนะครับ นิวนาโนลบ9 P พิโกลบ12 F แฟมโตลบ15 A อัตโตลบ18 แล้วท่องกลับกันนะครับลบ9นาโนลบ12 พิโกลบ15 แฟมโตลบ18 อัตโต ให้เวลา 10 วิครับ ทีนี้มาท่องทั้ง 8 ตัวนะครับ D เดซี่ลบ1 C เซนติลบ2 M มิลลิลบ3มิวไมโครลบ6นิวนาโนลบ9 P พิโกลบ12 F แฟมโตลบ15 A อัตโตลบ18 แล้วก็กลับกันนะครับลบ1เดซี่ลบ2เซนติลบ3มิลลิลบ6ไมโครลบ9นาโนลบ12พิโกลบ15แฟมโตลบ18 อัตโตให้เวลา 10 วิ สุดท้ายนี่สอบท่องพร้อมกันกับครูเลยนะครับ ลองหลับตาแล้วว่าไปตามครูนะครับ ครูก็หลับตาด้วยตั้งแต่ตัวแรกเลย E X 18 P เพนตะ15 T เทระ12 G จิกะ9 M เมกะ6 K กิโล3 H เฮกโต2 D A เดคา1 D เดซี่ลบ1 C เซนติลบ2 M มิลลิลบ3มิวไมโครลบ6นิวนาโนลบ9 P พิโกลบ12 F แฟมโตลบ15 A อัตโตลบ18 ทีนี้ก็กลับกันนะครับ 18 x 15 เทระโทษ 15 เพนตะ 12 เทระ9 จิกะ6 เมกะ3กิโล2เฮกโต1เดคาลบ1เดซิลบ2เซนติลบ3มิลลิลบ6ไมโครลบ9นาโนลบ12พิโกลบ15แฟมโตและลบ18อัตโต ลองหลับตาแล้วทวนท่องให้ได้สัก 2-3 รอบนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นักเรียนอย่าลืมทวนนะครับ เดี๋ยวเรามา เรียนกันต่อในเรื่องของการใช้คำอุปสรรคใน EP 2 กัน มาช่วงถามตอบ 3 วินะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อจากครู แล้วครูจะเฉลยในเวลา 3 วิ เริ่มเลยนะครับ กิโล 3 เดคา 1 ไมโคร -6 นาโน -9 เมกะ 6 จิกะ 9 เฮกโต 2 แฟมโต 15 -15 พิโก -12 เทระ 12 เอ็กซะ 18 เซนติ -2 มิลลิ -3 เทระ 12 เดซิ -1 กลับกันบ้างนะ 6 เมกะ 12 เทระ -6 ไมโคร -12 พิโก -1 เดซิ 1 เดคา 3 กิโล -6 ไมโคร -9 นาโน